จะมา
เย้
เผยตัวละครที่ชอบและไม่ชอบเกี่ยวกับ Squid Game นะมาดูกันที่คำถามแรกนะ ตัวละครที่คุณคิด ตัวละครที่คุณอยากให้ชนะ แล้วก็คิดว่ามี skill ชนะใน Squid Game ก็คือรวมตั้งแต่อัน season ที่หนึ่งสองสามเลยนะ นับหนึ่งสองสามแล้วโชว์พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
อ่ะ สองสาม ในตรงไหม
ตรงกันสองคนแล้วอีก อ่ะ ก่อนเลยว่าทำไมถึงเลือกคนนี้
คือผมให้สี่ห้าหกอะครับเพราะว่าเขาแบบมี skill ที่เยี่ยมยอดมากที่สุดแล้วแล้วก็เขาไม่ควรยอมตายเพื่อเด็กครับ
ไม่รู้แล้วเราว่าใจดีเกินสำหรับ
อืม สำหรับอันเนี้ยเลือกออนนี่เพราะ
เรื่องอันนี้เพราะว่าเป็นคนฉลาดแล้วก็บทจะแข็งก็แข็งได้ฉะนั้นคิดว่า มี skill มากที่สุดและคิดว่าไปด่านต่อไปก็น่าจะได้ตลอด
ที่เลือกเพราะว่าเขาดูน่ารักดีแล้วก็จิตใจดีด้วย ไม่ได้ช่วยเหลือคนไปทั่ว แต่ช่วยคนที่อยากต้องการช่วยมันเป็นคนที่เหมาะสมอ่ะเออดูมีเหตุผลในการช่วยเหลือถามคือตัวละครที่คุณชื่นชอบเอาเป็นตัวที่เราชอบนะ
อืม
ซีซั่นไหนก็ได้หนึ่งสองสาม ออนนี่อ่ะตัวคนที่ชอบออนนี่
<laughs>
อ่ะเราก่อนที่เลือกความต่าง อันนี้เป็นตัวที่มาในซีซั่นหนึ่งเลยนะ ที่เขาเท่ๆหน่อยเป็นผู้หญิงที่รอดไปถึง รอดไปถึงสุดท้ายอ่ะ เกือบตายอ่ะว่าเขามาช่วยเหลือมาเล่น เพราะว่าจะช่วยน้อง แล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแบบ ตอนที่เพื่อนเขาตายตอนโยนลูกแก้วอ่ะเขาก็รู้สึกว่าคือเขาเสียใจนะ ไม่ใช่ว่าไม่เสียใจก็คือเป็นคนที่มีจิตใจอยู่ ก็คือมาทำเพื่อครอบครัว แล้วก็มันก็ไม่ใช่ตัวร้ายที่เลวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่าชอบ
อืม
แล้วก็เหมือนการช่วยเหลือเขาก็มาเล่นเกมอ่ะก็คือมาเพื่อประโยชน์ไม่ได้แบบมาช่วยเพื่อไร้สาระอะไรเงี้ยเออก็โอเค
อืม โอ้โหจริงจังจริงจังใช่
ใช่ อ่ะสองคนนี้ล่ะ ทำไมถึงชอบออนนี่
อ่ะ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
รีบก่อนนะ อ่าที่ชอบอันนี้เพราะว่าเป็นคนมีประโยชน์แล้วก็คิดว่าแบบเขาเป็นคนที่มีความคิดเหมือนกับว่าเข้ามาเล่นเนี่ยก็คือเวลาเจอใครหรือแบบว่าเจอเกมหรืออะไรก็คือเหมาะสำหรับเข้ามาเล่นเกมอ่ะ
อือฮึ
อืมก็เลยคิดว่าชอบแล้วก็เป็นคนจิตใจดีด้วย
อืม อ่ะ ทางด้าน
อ่าครับผมก็ที่ผมเลือกออนนี่นะครับเขาคือเขาเก่งครับผมแล้วเขาก็มีจิตใจที่ดีนะเขามีความฉลาดแล้วก็เขาสามารถวางแผนได้ยอดเยี่ยมครับผม
อืม อืม นั้นเรามาปะกัน
ออนนี่ อ๋อ
โอ้ย
อ่า
แปลว่าออนนี่เป็นตัวที่ทุกคนชอบ
ใช่
ต่อไปข้อที่สามตัวละครที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบโอเคเลยไม่ชอบจ้าไม่ชอบสองซ้ำ
ตัวที่ไม่ชอบ สองสาม ใครอ่ะอันนี้
ใช่
อันนี้จากภาคหนึ่ง ไอ้ลุงแบบ
นี้เลยจ้าเหมือนเราป่ะ
อันนี้อันนี้ภาคสามครับอันนี้ภาคสาม
ไม่ใช่ไอ้แก่ ภาคสามไอ้ยอันนี้ของใครอ่ะ มองไม่เห็น
ก็
อ๋อ อันนี้อธิบายก่อนนี่คือตัวนี้คือไหนไม่ตรง
อ๋อไม่ตรงกันเลยใช่ป่ะวันนี้ไม่ตรงกันเลยโอเค
จริงๆ คนเลวเยอะมาก Squid Game แต่เราก็เลือกที่เรารู้สึกว่าแบบทำผลประโยชน์ที่ไม่ดีอ่ะเนี่ย
อืม เออเออโอเค
อ่าอันนี้นะครับไอ้นี่นะครับที่เป็น
คนทุกคนจำได้ไหม
ฉากกระโดดเชือกครับแล้วก็
อ่าฮะ
จำได้เปล่า
ไอ้ที่ที่มันแบบที่มันผลักอ่ะที่มันผลักคนลงครับ
ซีซั่นสาม ก็คือค่ะคนที่คือคนที่